สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา ให้ดูรีวิวขนมญี่ปุ่นนะ แต่มันมีอย่างเดียว ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลย
อย่าบอกว่าเออมันยังไม่ออกออกแล้วนะครับ
นี่ จะเป็นของอันนี้
ออกไป
มันของอะไรไม่รู้หรอก
แล้วก็ทำสัญญาแล้วเพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปก็ไม่ต้องการประมูลจัดจ้างนะก็ไปติดตามกันมา
ให้อ่านไม่ออก ของญี่ปุ่นหรือของเกาหลีหรืออะไรไม่รู้
อย่าบ่นว่าเอ๊ะมันออกช้าเนี่ย
แต่ว่าอันนี้เป็นรส
เร่งทุกรัฐบาลเนี่ย
กี้แอนครีมนะคะ
ในปีที่ผ่านมาก็ออกช้ากว่านี้นะ
มันก็จะมีเนื้อโอริโออย่างนี้เลยป่ะอันนี้ไม่เคยกินแต่เคยกินที่เป็นช็อกโกแลตแล้วก็มี
แต่วันนี้เร่งเร่งเต็มที่แล้วลดขั้นตอนลดเวลา นะมีครม ร่วมทุนอะไรเข้ามาเนี่ยทั้งหมดแหละ
ถั่ว อันนั้นซื้อที่โลตัสได้
นะเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันมองไป
แต่มันก็จะแพงกว่าป๊อกกี้ปกติเยอะเลยนะ
สมาคมต่างๆนะครับการประกอบการ
ไอแบบพวกนี้
ก่อสร้างค้าขาย
อันนี้น่าจะเป็นของเกาหลี
อะไร สินค้าอะไรเหล่านี้นะอิฐหินปูนทราย
อืมเดาเอานะไม่เกาหลีก็ญี่ปุ่นเกาหลีละมั้ง
ต่างๆที่ค้างไว้นะครับเดี๋ยวก็ ก่อสร้างมาแล้วก็มีปัญหาอีกนะเพราะฉะนั้นขอให้สมาคมอุตสาหกรรม
ไม่ค่อยรู้จักไอภาษาพวกนี้นี่น่าจะเป็นของเกาหลี
การค้าอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็หอการค้าจังหวัดช่วยไปดูด้วย
แต่ภาษาไอตัวเขียนเกาหลีกับญี่ปุ่น
วันนี้ก็แพร่ไปในเว็บอยู่แล้วว่าโครงการมีอะไรบ้างจังหวัดไหนอะไรยังไงเรื่องน้ำเรื่องสาธารณูปโภคเรื่อง
มันก็คล้ายๆกันมั้งไม่รู้เหมือนกัน เจแปนอะไรอย่างงี้
ทุกทุกเรื่องนะไปดูที่ไปตามดูหน่อยสินะเราก็
นี่น่ากินมากเดี๋ยวก็คืนนี้จะกินเดี๋ยวไปกินให้ดูนะ
ให้
งั้นไปแล้วบ๊ายบาย
ข้อมูลไปมากพอสมควรนะครับตามพรบการให้ข่าวสารที่มีอยู่แล้ว
อ๋ออันนี้มันจะหาซื้อได้นะ
นะก็ให้
ก็น่าจะเป็นร้านขนมญี่ปุ่นแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ซื้อมา
เท่าที่สามารถให้ได้มากที่สุดนะครับที่เหลือเป็นของระเบียบราชการก็ว่ากันมา
อันนี้เขามีคนให้มานะ
อย่าไปทุจริตกันนะ
แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าลูกสาวไปจากเกาหลีก็น่าจะเป็นของเกาหลีนะ
การลงทุนภาครัฐขณะนี้ลง ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
มัน ญี่ปุ่นกับเกาหลีน่าจะมีขายโอเค
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไปแล้วบ๊ายบาย
โดยเฉพาะยิ่งการลงทุนในโครงสร้างพื้น